สวัสดีครับ หมอณัฐโภชนาการนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวดีที่จะมาอัปเดตสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ข้อมูลในประเทศอังกฤษนะครับ ลงตีพิมพ์เมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะฮะ เป็นข่าวดีที่ทำให้ทุกคนควรจะทราบเรื่องนี้ก็คือว่าในอังกฤษเนี่ยเขามีการฉีดวัคซีนอยู่ สาม ตัวคือไฟเซอร์ แล้วก็ออกซฟอร์ด แล้วก็โมเดอร์นาตามมาทีหลังนะฮะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยจึงเป็นข้อมูลจากการเปรียบเทียบของไฟเซอร์กับออกซฟอร์ดก่อนนะครับ นะฮะ และ Oxford AstraZeneca ที่เป็นการเปรียบเทียบนี้เนี่ยก็คือมีใช้ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้จากตัวงานวิจัยนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบประชากรนะครับผู้สูงอายุนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ายาหลาย ๆ ตัววัคซีนหลาย ๆ ตัวเราฉีดในกลุ่มคนอายุน้อยใช่ไหมครับ แต่ AstraZeneca เนี่ยเขาเจาะกลุ่มกระบวนการวิจัยเน้นในการศึกษาในผู้สูงอายุ ในงานวิจัยนี้เนี่ยจึง recruit อาสาสมัครนะครับที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ ใครมีพ่อแม่ที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วได้มีการศึกษาเปรียบเทียบ โดยเป็นการเปรียบเทียบประชากรที่ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือของออกซฟอร์ดแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆมาเปรียบเทียบกันนะครับ จากการศึกษาสรุปอย่างนี้นะครับว่าครับสีแดงเนี่ยเป็นวัคซีนของไฟเซอร์ซึ่งไฟเซอร์ต้องฉีด สอง เข็ม แล้วก็สีเขียวเป็นวัคซีนของตัวออกซฟอร์ดที่ประเทศไทยก็ใช้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีการเปรียบเทียบในแกน X ก็คือหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว ในแต่ละคนจะเกิดอาการหรือติดเชื้อของโควิด สิบเก้า หรือไม่ ซึ่งอันนั้นเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของตัววัคซีนที่ชัดเจนที่สุด ก็แปลว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่ฉีดไปไม่ได้ผลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบหนึ่งก็คือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยประสิทธิภาพในการปกป้องพอถึงวันที่ เจ็ด ถึงที่ เก้า นะครับอาสาสมัครที่ได้รับการติดต่อแล้วมาตรวจเนี่ยก็พบว่า ก็พบว่าวันที่ เจ็ดถึงเก้า เนี่ยภูมิต้านทานยังปกป้องได้ไม่ค่อยดี นั่นหมายความว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเนี่ยสัปดาห์แรก นะครับภูมิต้านทานยังไม่ขึ้นปฏิกิริยาต่างๆยังไม่ดียังติดเชื้อ ถ้าคุณไปเที่ยวไป รวมกลุ่มกันก็ยังสามารถที่จะติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาก็ตามนะครับ แต่เมื่อติดตามไปแล้วเนี่ยเขาพบเห็นได้ชัดว่าภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นได้ดีเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ดีในไฟเซอร์มากกว่าในวันที่ สิบถึงสิบสาม นะครับเริ่มปกป้องได้บ้าง แต่ในขณะที่แอสตรายังเกิดช้ากว่า ปกป้องช้ากว่า จนสุดท้ายจากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับประสิทธิภาพในการปกป้องเชื้อระหว่างไฟเซอร์กับแอสตรานั้นไม่แตกต่างกันนะครับหลังจากติดตามไปแล้วปรากฏว่าแอสตราเซเนกาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะฉีดเข็มแรกนะครับและยังไม่ถึงระยะในการฉีดเข็มสองคือวันที่ สามสิบห้าเนี่ยประสิทธิภาพในการปกป้องการติดเชื้อมีอาการของตัวแอสตราเซเนกากลับทำได้ดีกว่าตัวไฟเซอร์เลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งทำไมไฟเซอร์ต้องฉีดกระตุ้นในเข็มที่สองนะครับ ว่าภูมิต้านทานตอนช่วงนั้นถึงระยะ plateau ก็คือว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นในขณะที่ แอสตราเซเนกา ฉีดในเข็มแรกเพียงเข็มเดียวนะครับประสิทธิภาพสูงกว่าตัวไฟเซอร์เลยด้วยซ้ำดังนั้นจากข้อมูลการศึกษานี้เนี่ยก็สรุปได้ว่า แม้กระทั่งเข็มแรกไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือ แอสตราเซเนกา เนี่ยนะครับสามารถที่จะปกป้องนะครับหรือลดความรุนแรงของอาการเป็นโควิดติดเชื้อและก็นอนโรงพยาบาลรวมทั้งข้อมูลล่าสุดพบว่าปกป้องการเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมคิดว่านะครับไม่ต้องรอไฟเซอร์สามารถที่จะฉีด แอสตราเซเนกา ได้เลยนะครับข้อมูลข้างเคียงก็คือว่าไฟเซอร์ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาเดียวกับของโมเดอร์นาดังนั้นโมเดอร์นาเนี่ยเป็นวัคซีนที่ได้รับการรับรองในประเทศไทยแล้วนะครับถ้าใครคิดว่าฟังข้อมูลนี้แล้วยังอยากจะรอไฟเซอร์อยู่นะครับก็ไม่รู้ไฟเซอร์จะมาเมื่อไหร่นะฮะถ้าถ้าอย่างนั้นถ้า เทียบเคียงจากงานวิจัยนี้เนี่ยในอนาคตท่านก็สามารถที่จะปลอดภัยจากการฉีดโมเดอร์นาได้เหมือนกันเพียงแต่ประสิทธิภาพของโมเดอร์นาไฟเซอร์และแอสตราเซเนกาในระยะของเดือนสองเดือนหลังจากฉีดไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับวันนี้ก็อยากให้ข้อมูลเหล่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ